สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทริปนี้ก็ มาตีปลาช่อนอีกแล้วนะครับผมนะ เมื่อสักครู่นะครับฝนเพิ่งหยุดมานะครับเดี๋ยวเรามาตามหาช่อนหลังฝนดูนะครับผมนะ ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ <laughs> ลมค่อนข้างแรงนะไม่รู้ว่า จะตีเหยื่อได้หรือเปล่านะครับผม นะเป็นช่อนคลองนะ ว้าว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 อะไรวะ ตีทางนี้ก่อนละกันนะครับ อู้ อุ้ย กัดเลยครับโอ้โห ไซส์ใหญ่ด้วย แม่งเอ้ย กัดใกล้เลยครับผมตัวแรกมาแล้ว นี่ครับผม โอ้โหไซส์สวย นี่ครับผมกบยางไคเค้นครับผมตีย้ำๆครับผม นะตีแล้วกอนะครับผมนะ ก็ ส่งนิดหน่อยนะครับแค่รถคันนะครับผมก็รอดเลยโอ้โหตัวนี้เข้าลูกตาครับผมนะ ปล่อยไม่ได้ครับผมโอ้โห น่าเสียดายมากนะครับผมนะ เพราะว่าเหยื่อไคเค้นนะครับผม action มันจะรุนแรงมากนะครับผมนะเสียง เย้ายวนปลามากนะครับผมนะ ตีย้ำๆนะครับ 2-3 ทีนะครับผมรับรองนะครับ ช่อนที่หลบซ่อนอยู่นะครับออกมากัดแน่ครับผมนี่ฮะ สุดยอด เรียบร้อย เนี่ยฮะสวย วิดแน่นปึ๊กเลยนะครับผมเรียบร้อยวู้ฮู้สุดยอด รอดเลย มีคลิปหลังสงกรานต์แล้วฮะ นี่ฮะ นี่คลิปหลังสงกรานต์มาแล้วนะ โอ้โหตัวนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะภาพอาจจะโหดนิดนึงนะครับผมนะวิทย์เข้าลูกตานะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเก็บนะครับผมนะ ต้องขออภัยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมนี่ฮะ เรียบร้อย ไคเค้นไม่พลาดครับผม ฝากไปด้วยครับ หลุดพอดีครับผมเลือดสาด นะ นี่ครับ ฮู้สุดยอด เก็บแล้วกัน ตัวนี้ขอเก็บแล้วกันนะครับผมนะ อุ้ยได้อีกแล้วโอ้โห ตัวที่สอง หมายเดียวกันเลย นี่ครับ โอ้โห นี่ครับตัวที่สองไซส์เล็กไปนิดนึงนะครับผม แต่ทริปนี้คงเก็บหมดนะครับผมนะ คงไม่ปล่อยนะครับเพราะว่าเราเก็บตัวแรกแล้วนะครับผมนะ นี่ฮะ สุดยอด นี่ครับอยู่ครับผมนะ ตัวนี้เล็กไปนิดนึงนะครับนี่ทะลุ ใต้ปากเลยนะครับผมนะสุดยอดนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองของทริปนะครับผมไซส์เล็กไปนิดนึงนะครับ วู้ฮู้สุดยอดเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ แม่งเอ้ย เย็นเลยครับผมนะกบไข่เค้นนะ ได้น่าจะใช้งานได้อยู่นะครับผมนะ แต่รู้สึกว่า ฉีกหมดละ <laughs> เกี่ยวไม่ค่อยได้ละนะ ก็จะเน้นตีที่โล่งๆแล้วกันนะครับผมนะ กลัวตีเข้า ตรงที่รกๆนะมันจะเสียหมายเปล่าๆนะครับผมนะ โอเค นะช่อนหลังฝนนี่มันกัดดีจริงๆกัดรุนแรงเหลือเกินนะครับผมดังตุบดำตับเลยนะฮะ น้ำกระจายหมดเลย <laughs> ตกใจเลยฮะนะเดี๋ยวมาดูต่อครับผมนะ กับหมายเดิมตรงนี้แล้วกันนะยังไม่ไปไหน รอตีย้ำๆอีกสัก 2-3 ทีนะครับนะ โอ้ กัดโคตรดีเลย เอา โอเคน่าจะได้ละ หมายเดียว2ตัวเลยนะครับผมนะเดี๋ยวลองดูตรงนี้บ้าง มันอยู่ใต้ตรงนี้นะครับผมนะ อุ้ยกัด อุ้ย เป็นช่อนเล็กครับผม โอ้ วิทกระโดดหนีไปเลยนะครับผมนะมันคง อมเหยื่อไม่เต็มนะครับผมนะเพราะว่าเหยื่อมันค่อนข้างใหญ่นะ เพราะว่าเป็นช่อนเล็กด้วยนะครับผมนะ ถ้าเป็นสลาตันนี่ไม่แน่นะครับผมอาจจะ ได้อยู่ก็ได้นะ เป็นช่อนเล็กครับผม อุ้ยกัดดีอ่ะ สุดยอด กัดครับผมกัดครับผม โอ้โหกระโดด แห้งเอ้ยกระโดดหลุดเลยครับผมโห สุดยอด กระโดดแล้วก็สะบัดหลุดเลยน่าเสียดายมากนะครับโอ้โหไซส์ใหญ่ สุดยอด ดูดิ ดูตีนของมันนะฮะขาดลุ่งลิ่งเลยครับโอ้โห มันกัดโหดจริงนะผมส่งนานไปหน่อยนะ กะส่งนานๆนะครับผมนะก็ยังวิทไม่อยู่นะ กระโดดสะบัดจนหลุดเลยอะครับโอ้โหเสียดายนะตัวนี้ใช้ได้อยู่หรือเปล่า น่าจะได้อยู่นะ ขาดลุ่งลิ่งครับผม โอ้เสียดายเสียดาย นะ พลาดไปเลย